จังหวัดนครสวรรค์กันไปแล้วนะคะ ไปต่อกันที่จังหวัดลพบุรีค่ะคุณผู้ชม จังหวัดลพบุรีค่ะร่วมกับบริษัทเบนทาโกจำกัดมหาชน จัดโครงการยกระดับขีดความสามารถของชุมชนในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่ ทางด้านของว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการยกระดับขีดความสามารถของชุมชนในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันในพื้นที่ป่าชุมชน เพื่อลดฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า โดยมีปลัดรักษาราชการแทนในอำเภอชัยบาดาล นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทิพย์ ศิลาทิพย์รองกรรมการผู้จัดการใหญ่สำนักการผลิตเนื้อสัตว์แปรรูปสัตว์ปีกและอาหารปรุงสุกพร้อมด้วยข้าราชการเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมโครงการค่ะ
ครับซึ่งวันนี้เบทาโกรเองก็มีส่วนร่วมในการส่งเสริมการดูแลป่าชุมชน ซึ่งเป็นระบบนิเวศที่สำคัญและเป็นแนวป้องกันสำคัญในการลดปัญหาไฟป่าหมอกควันและ พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นปัญหาสำคัญในหลายพื้นที่ เล็งเห็นว่าบทบาทของชุมชนในการจัดการและดูแลผืนป่า จึงได้จัดตั้งโครงการยกระดับขีดความสามารถของชุมชนในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันในพื้นที่ชุมชน ป่าชุมชน เพื่อลดฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า เพิ่มศักยภาพครับของชุมชนให้สามารถป้องกันและจัดการสถานการณ์ไฟป่าได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเบทาโกรเองมีการสนับสนุนอุปกรณ์ดับไฟป่าที่จำเป็นต่อการใช้งานจริงในพื้นที่รวมมูลค่ากว่า ห้าแสนห้าหมื่น บาท พร้อมทั้งส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนในการดูแลรักษาป่าอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน โดยสิ่งที่ส่งมอบในวันนี้ครับจึงไม่ใช่เพียงแค่อุปกรณ์เท่านั้น แต่คือการส่งต่อความใส่ใจ ความร่วมมือความรับผิดชอบร่วมกัน ในการดูแลสิ่งแวดล้อมของทุกคนให้เกิดความยั่งยืนต่อไปในอนาคตนั่นเองครับ
ค่ะ